คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เหมือนเดิมครับ เราจะมาที่โหมดของเกมยิงปลาครับและเข้ามาในค่ายเกม KA Gaming ครับ เราก็จะเจอหน้าตาของตัวเกมตรงนี้นะครับวันนี้ผมจะไปบินครับ ยุค 90 ครับ 1942 ตรงนี้ครับ ถ้าใครเคยได้เล่นนะ FR 102 ครับสมัยก่อน นี่ครับตรงนี้ครับห้องแรกเลยครับ กระสุน 50 สตางค์ต่อ 1 นัดนะครับตรงนี้เป็นไกด์บอร์ดครับเราใช้เมาส์เลื่อนได้เลยครับตัวเราอยู่ตรงนี้ครับลำนี้ครับยิงเลยครับ ดีครับดีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาเมาส์เอายิงเราก็บินได้ทั่วจอครับบินได้ทั่วจอ ดูยอดเราด้วยนะครับด้านบนนู้นนะฮะ เงินเราอยู่ด้านบน เรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆ อุ้ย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 ตกใจครับตกใจขอโทษขอโทษครับตกใจนิดนึง สนุกครับสนุกครับบินไปเรื่อยเลยครับวันนี้ ดีครับดีระเบิดไปเรื่อยครับระเบิดไปเรื่อย แล้วสมัยก่อนนะถ้ายิงเรือดำน้ำจะมีให้กดนะ กด B กดอะไรเงี้ยกด A กับ B นะครับยิงไปเรื่อยๆครับ ก็ระเบิดดีนะโอ้โห โอ้โห บวกมาแล้วครับบวกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเงินกันนิดนึงนะ ขอตัวนี้ระเบิดอีกทีนะลำเนี้ย แดงแจ๋ว่าไง แดงไหม หลอกแล้วเหรอ นี่ครับ เราอยู่เท่าเดิมนะตอนนี้เรายืนพื้นอยู่600กว่า นี่ครับ บวกมา โอ้ย โอเคครับดีครับดีครับยืนพื้นอยู่ได้ครับสนุกครับ แนะนำมันเข้ามาเล่นนะครับ ก็ไม่หายนะยอดยังอยู่นะ ยอดยังอยู่นะ ยอดยังอยู่โอ้ยอะไรเนี่ยได้อะไรครับ อ๋อได้เวลา ผมเพิ่มเงินนะตรงนี้ฮะ2 บาทครับ4 บาทครับไปครับ นะครับยิงไปเลยครับ ไปได้ไหม ระเบิดไปแล้วครับหนึ่งทีครับ1,200ครับ ระเบิดไปแล้วครับหนึ่งทีนะ1,200แล้วนะ ดูยอดข้างบนด้วยนะครับนู่นครับ ไปได้อีกทีไหม ควันขึ้นนะครับควันขึ้นนะครับ ระเบิดผมอีกทีไหม ระเบิดอีกทีครับ1,192 บาทหยุดครับโอเค ผมหยุดครับ 1,682ครับทั้งหมดนะตามมาเล่นกันได้ครับไม่เชื่อลองมาดูตามที่ผมเล่นเนี่ยนะ ใน lsm99 ครับเข้ามาในโหมดเกมยิงปลาและเข้ามาที่ KA Gaming ครับเข้ามาในเกมตัวเกมครับ Air Combat 1942 นะครับเป็นเกมเครื่องบิน วันนี้พามาได้บวกครับได้บวกกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าจะกดอย่าลืมนะครับกดใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดเข้ามาดูกันครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกดติดตามกด Subscribe กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครเคยได้เล่นนะ FR 102ครับสมัยก่อน นี่ครับตรงนี้ครับห้องแรกเลยครับ กระสุน50สตางค์ต่อ1นัดนะครับตรงนี้เป็นไกด์บอกนะครับเราใช้เมาส์เลื่อนได้เลยครับตัวเราอยู่ตรงนี้ครับลำนี้ครับยิงเลยครับ ดีครับดีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาเมาส์เอายิงเราก็บินได้ทั่วจอครับบินได้ทั่วจอ ดูยอดเราด้วยนะครับด้านบนนู้นนะฮะ เงินเราอยู่ด้านบน ไปเรื่อยครับยิงไปเรื่อย อุ้ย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 ตกใจครับตกใจขอโทษขอโทษครับตกใจนิดนึง สนุกครับสนุกครับบินไปเรื่อยเลยครับวันนี้ ดีครับดีระเบิดไปเรื่อยครับระเบิดไปเรื่อย แล้วสมัยก่อนนะถ้ายิงเรือดำน้ำจะมีให้กดนะ กด B กดอะไรเงี้ยกด A กับ B นะครับยิงไปเรื่อยๆครับ ก็ระเบิดดีนะโอ้โห โอ้โห บวกมาแล้วครับบวกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเงินกันนิดนึงนะ ขอตัวนี้ระเบิดอีกทีนะลำเนี้ย แดงแจ๋ว่าไง แดงไหม หลอกแล้วเหรอ นี่ครับ เราอยู่เท่าเดิมนะตอนนี้เรายืนพื้นอยู่600กว่า นี่ครับ บวกมา โอ้ย โอเคครับดีครับดีครับยืนพื้นอยู่ได้ครับสนุกครับ แนะนำมันเข้ามาเล่นนะครับ ก็ไม่หายนะยอดยังอยู่นะ ยอดยังอยู่นะ ยอดยังอยู่โอ้ยอะไรเนี่ยได้อะไรครับ อ๋อได้เวลา ผมเพิ่มเงินนะตรงนี้ฮะ2 บาทครับ4 บาทครับไปครับ นะครับยิงไปเลยครับ จะได้ไหม ระเบิดไปแล้วครับ1 ทีครับ 1,200 ครับ ระเบิดไปแล้วครับ1 ทีนะ 1,200 แล้วนะ ดูยอดข้างบนด้วยนะครับนู่นครับ จะได้อีกทีไหม ควันขึ้นนะครับควันขึ้นนะครับ ระเบิดผมอีกทีไหม ระเบิดอีกทีครับ 1,192 บาทหยุดครับโอเค ผมหยุดครับ 1,682 ครับทั้งหมดนะตามมาเล่นกันได้ครับไม่เชื่อลองมาดูตามที่ผมเล่นเนี่ยนะ ใน lsm99 ครับเข้ามาในโหมดเกมยิงปลาและเข้ามาที่ KA Gaming ครับเข้ามาในเกมตัวเกมครับ Air Combat 1942 นะครับเป็นเกมเครื่องบิน วันนี้พามาได้บวกครับได้บวกกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าจะกดอย่าลืมนะครับกดใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดเข้ามาดูกันครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกดติดตามกด Subscribe กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ